ทุกคน ทุกคนเฮ็ดเมนูหมกไข่ปลาเฮ็ดคือข้อยบ่ ถ้าเราหมกแต่ไข่ปลามันสิแข็งกระด้างทุกคน เอา ข้อยเอาไข่ใส่ แล้วก็มาหมกหม้อ เฮ็ดหมกหม้อจั่งใดบ่ให้มันติด ใส่น้ำมันพี่น้อง เราก็คั่วคือเราคั่วไข่นี่ล่ะ อันนี้คือหมกหม้อเด้อ ให้ใส่ไข่นำ มันจั่งบ่แข็งกระด้าง คือเราตุ๋นไข่นี่ล่ะทุกคน เฮ็ดกินเฮ็ดกิน บ่ต้องไปหาใบตงใบตองยาก มันขึ้นอยู่ที่ว่า เจ้าเฮ็ดแซ่บบ่ ข้อยก็ว่าข้อยเฮ็ดแซ่บอยู่เด้อ มามา มายั่วยั่วนำกัน แซ่บแซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ ได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง บ่แม่นน้อยน้อยเด้อนี่